สระแก้วบุกทลายแหล่งรับจำนำรถรายใหญ่กลางเมืองอรัญประเทศ พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจตรีสุรจิตชิงนวรรณผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 พลตำรวจตรีออมสินบุญญานุสนธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกปรีชาสมสถานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว งานหนี้นอกระบบ สั่งการให้พันตำรวจเอกจตุรพัฒน์สิงหัตถิตผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ชุดสืบสวนสภ.อรัญประเทศนำหมายค้นของศาลจังหวัดสระแก้ว เข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 357 หมู่ 7 ตำบลบ้านใหม่ หนองไทร อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว หลังมีการร้องเรียนไปยังศูนย์ป้องกันปราบปรามความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบตำรวจภูธรภาค 2 ว่าบ้านดังกล่าวมีลักษณะมีการรับจำนำจอดรถผิดกฎหมาย และมีการเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด ทั้งนี้การรับจำนำรถโดยผิดกฎหมายเป็นเรื่องที่สำคัญเร่งด่วนของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ต้องการจะแก้ไขและปราบปรามปัญหาการกระทำผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบ ซึ่งส่วนใหญ่พบว่าการรับจำนำรถจะมีการคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้15%ต่อปี ถือว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก โดยผลการเข้าตรวจค้นพบทั้งรถยนต์กระบะและรถยนต์เก๋งจำนวน 18 คัน และรถจักรยานยนต์ 17 คันรวมทั้งสิ้น 35 คันที่จอดอยู่ในบริเวณบ้านหลังนี้ พบว่าส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ยังติดสัญญาเช่าซื้อกับบริษัทสินเชื่อ และเป็นการเซ็นเอกสารโอนลอยไว้เป็นการใช้รถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน โดยมีนายสุพล ขอสงวนนามสกุล เจ้าของบ้านเป็นผู้นำตรวจค้น เบื้องต้นสอบถามนายสุพลให้การว่า ลูกชายกับลูกสะใภ้เป็นผู้นำรถที่รับจำนำรถไว้มาจอด โดยทราบว่าทำมา 7-8 เดือน โดยรับจำนำรถยนต์ในราคาคันละ 30,000 ถึง 40,000 บาท และรถจักรยานยนต์ในราคา 10,000 ถึง 15,000 บาท และคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5 ถึง 10 ต่อเดือน ซึ่งจะมีการทำเอกสารสัญญากู้ยืมเงินไว้ในการรับจำนำ และคิดค่าบริการจอดรถคันละ 1,000 บาท และรถจักรยานยนต์ 300 บาท ทั้งนี้จะได้ทำการขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในข้อหาว่าประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้ขออนุญาต ตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ 58 ลงวันที่ 26 มกราคม 2515 ข้อ 5 และข้อ 16 และจัดตั้งโรงรับจำนำโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพรบโรงรับจำนำพุทธศักราช 2505 มาตรา 8 และมาตรา 39 และออกเงินกู้โดยคิดดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำของกลางที่ตรวจยึดทั้งหมดส่งให้พนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรอรัญประเทศ ดำเนินตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป นายยุทธนาพึ่งน้อยผู้สื่อข่าวจังหวัดสระแก้ว รายงาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์